สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ฝนพาทุกคนมาเก็บเห็ดนะคะนี่ค่ะ มากับเลสซิ่ง วันนี้เอาถังมา ห้าใบนะคะ แล้วก็ เอาไว้ในป่าหนึ่งใบ นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ฝนมาอ่า มามาดูไว้นะคะ พี่ฝนก็เห็นเห็ดนะคะ แล้วก็เก็บไปเมื่อวานนี้ถังหนึ่งก็เลยเทใส่ถุงแล้วก็เอาถังนั้นอะ เอาเก็บไว้ในป่านี่แหละค่ะ แล้ววันนี้ก็เลยมา มาเก็บนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ขอบอกว่า เนี่ย ข้างบนนั่นนะมีเห็ดตลอดทางเลยนะทุกคน เนี่ยขนาดทางเดิน อันนี้มันเป็นทางเดินนะทุกคน เห็นไหม เห็ด แต่ว่ามันก็จะแห้งไปนิดนึง แต่น้ำค้างมันก็เริ่มลงแล้วแหละทุกคน วันนี้พี่ฝนเอากล่องมาด้วย เอากล่องมาทำไมถึงเอากล่องมาก็เพราะว่า พี่ฝน อ่า จะมาเก็บเห็ดดำขาเหลืองเอาไปให้น้องคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นอ่า เอฟ ซี พี่ฝนนี่แหละ น้องบอกว่า พี่ฝน อันนี้มันเป็นเห็ดดินนะเนี่ยทุกคนสีเหลืองเหมือนกันเลย หนูเห็นพี่ลงคลิป หนูอยากได้เห็ด ดำขาส้ม สักนิดนึง พี่ฝนขายก็ได้ หนูจะเอามาตากแล้วก็ต้มน้ำดื่มล้างสารพิษ น้องว่างั้น แต่ว่าที่เก็บไปแล้วน่ะ พี่ฝนเอาไปให้อ่า ลูกค้าที่เขามาซื้อเห็ดน่ะ เนี่ยทุกคน เห็ดทั้งนั้นเลยนู้นนะ อืมแมง แมงเยอะมากวันนี้ เฮ้ย วันนี้จะเก็บเร็วหน่อยนะทุกคนนะ นั่นแหละ ลูกค้าเขาบอกไม่เคยกินมันหายากไง ทางบ้านพี่ฝนเนี่ยมันไม่มี เนี่ยเก็บเห็ดมาตั้งหลายปีก็พี่ฝนเพิ่งมาเจอปีนี้นะ อืม เพิ่งสังเกตเห็น ถ้าไม่ดูดีๆมันไม่มันไม่ไม่ไม่เจอเลยนะ พี่ฝนมาประจำเลยนะป่าเนี้ยน่ะ แต่มันไม่ไม่ไอ้นี่ไม่เจอ ไม่เห็นมัน ไม่ได้สังเกตด้วยละมั้ง มันหายากมากเลยมันมีน้อยมาก อืม นั่นแหละ มาเมื่อวานนี้มาเจอไว้หน่อยนึง เดี๋ยวพี่ฝนก็เลยเอากล่องมาเก็บแยกไว้ให้น้อง ได้น้อยแต่ว่าก็ พี่ฝนก็ไม่ไม่เอาไปขายนะ มันก็มีคนซื้ออยู่ แต่ว่าไม่ได้เอาไปขาย เอามาให้ จะเอาไปให้น้องแหละ จำชื่อไม่ได้ละ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไร อากาศเป็นแบบ อื่นๆยังไงไม่รู้แห้งๆ แต่ว่า เห็ดก็ถามว่าแห้งไหมก็แห้งแต่ แต่ก็ชื้นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะ อืม ดอกสีเขาแห้งๆเนาะใช่ไหม แต่ว่าน้ำค้างมันแรงไงกลางคืนน่ะทุกคน โอ้ยแมงก็เยอะมาก ทั้งแมงทั้งยุง นะ น้ำค้างลงเขาก็ชื้นนะทุกคน แต่บ่ายๆไปหน่อย ถ้ามีแดดเขาก็จะแห้งไปอีก เนี่ยก็ไม่แห้งนะทุกคน สวยอยู่นะ แค่สีเขาเหมือนมันแห้งมากเนาะ แต่ถ้าเราไม่เก็บไปอ่ะมันก็จะแห้ง พี่ฝนเห็น ดอกที่มันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ มันขอบมันไหม้อ่ะ เยอะเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เมื่อวานนี้ก็ เก็บไปบ้างแหละ ขอบไม่ไหม้อ่ะ คือทุกคนบอกว่าก็เอาไปได้เอาไปตากอะไรอย่างเงี้ยนะ มัน มันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าใส่รวมกันไปอ่ะ แล้วเราไม่ได้ทำเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมขอบมันไหม้ ถ้าไม่ได้เอาไปทำเลย หรือตัดขาให้เร็วที่สุดน่ะ มันก็จะ พาดอกอื่นเน่านะคะทุกคน ซึ่งพี่ฝนเก็บไปเนี่ย ไม่ได้เอาไปนั่งตัดขาเลยนะ กลับไปก็ถึงมืดเนาะ แล้วก็ สองสามวันถึงจะได้ตัดขา เพราะว่าพี่ฝนจะต้องเก็บ ให้ได้ตามกำหนดที่เขา ออเดอร์มา จ้ะ ถึงมันจะแห้งแต่มันก็สวยนะทุกคน สวยมาก ทำเวลาหน่อย อึ๊บ เห็นรอยล้อรถน่าจะเป็นรอยคนที่เขามายิงสัตว์อ่ะ พี่ฝนมาแต่เช้าไม่ได้เพราะว่าก็ต้องให้นายพรานเขาออกไปก่อนนะ หลังสิบโมงถึงจะเข้ามาได้ เพราะว่านายพรานเขาจะล่าสัตว์ตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าน่ะอืม ถึงสิบโมงเช้า ทุกคน ยังไม่ทันไรเลยได้เห็บตัวหนึ่งแล้ว เดินไต่อยู่หลังมือเนี่ย ยังเก็บไปไม่ถึงไม่นานเลยนะเนี่ยทุกคน ดู ตัวใหญ่ซะด้วยสิ ฉีดสเปรย์มาเรียบร้อยนะทุกคน ก็ยังไม่วาย ได้แต่วันเลย ทุกคนดู ใช้ไม่ได้ทุกดอกหรอกนะ ใช้ได้แค่เป็นบางดอก เลาะเล็มเอานะ อันนี้น่าจะไหม้ โอ้ได้อยู่ จะเก็บไว้สักหน่อยนะแฟนโทรมาบอกว่า ทำเวลาหน่อยนะเดี๋ยว สี่โมงเย็น นายพรานเขาก็จะเข้ามาอีก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอลันลา เรามานี่ก็ห้าโมงแล้วนะสิบเอ็ดโมงเช้า เป็นไรหรอก เพราะว่า เห็ดเรา ไม่ได้เดินหาเนาะเพราะเราเห็นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ เดี๋ยวเราจะทำเป็น คลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามไปนะทุกคน ไม่รู้หรอกว่าจะได้กี่คลิปนะ ถ้าเต็มถังเราก็ตัดไป ก็ทำถังละคลิปแหละทุกคน สวยอยู่ อ่าดอกนี้เสียดายเนาะเน่าไปแล้ว ถ้ามันเน่าแบบ นิดเดียวมันก็พาดอกอื่นเน่าไปด้วย อืม อันนี้เห็ดคอนสนนะทุกคน คอนสนน้ำผึ้ง ตรงนี้มันชื้นหน่อย ยังไม่หมด เสียงรถวิ่งข้างในป่า คนที่เขามีกุญแจ คนที่เขาล่าสัตว์เขาจะมีกุญแจนะคะทุกคนเข้าได้ แต่ปกติปากทางเขาล็อกไม่ให้เข้า หมายถึงรถยนต์เข้าไม่ได้ เขาก็เขียนไว้อยู่ว่า ถนนส่วนบุคคลนะ เขาเขียนอยู่ private แต่ว่าคนเก็บเห็ดน่ะเขาห้ามไม่ได้ แต่ข้างในเนี้ยคือเขาเช่า เขาเช่าไว้ยิงสัตว์ไงทุกคน เขาเช่าไว้ล่าสัตว์ ต้องคนที่มีกุญแจเท่านั้นที่จะไขกุญแจเข้ามาได้ สีขาวๆแต่ก็ยังสวยอยู่นะทุกคน ทุกคนดูเห็ดดิ เสียดายไหม มันแห้งเสียไปเลยอ่ะ เป็นแพรเลยดู ทุกคน ดู มันจะเล็มได้แค่ไม่กี่ดอกเองนะ อืม ไปตัดขอบออก แต่ก็ดินเนาะ ดินเยอะจัง เสียดายเนาะ โอ้ย เอาไปแต่งเอาแล้วก็ จะตากเอากลับบ้าน เสียดายมันน่ะ โอ้ อันนี้มันดินเยอะเกิน ฝนตกมันดีด ดีดขึ้นเนาะ โอ้ เน่าแล้วดูดิ ไม่ได้จริงๆ อันนี้ ดอกเมื่อกี้ก็ทิ้งไปแล้ว ไม่ได้หรอก ดู เห็นไหม เน่าเป็นแพรเลย เห็นไหม เสียดาย เดินไม่ถึงไง ทุกคน เขาล่าสัตว์ไง มันก็เลยเข้าไม่ได้ อืม เขาล่าสัตว์เขาก็จะสั่งให้หยุดเก็บเห็ด เขาจะมีกำหนดให้กี่วันกี่วันอย่างนี้ไง เขาก็จะบอกเรา นี่แหละ แล้วช่วงนั้น ช่วงที่หยุดก็ เห็ดก็เกิด อ้าว เกิดเอา เหมือนรู้ว่าไม่มีคนมาเก็บ <laughs> เนี่ยดูสิ อืม ได้ดอกเดียว อันนั้นก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้ย เขาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพิลี้พิไลหรอกเนาะ เก็บ ไปเถอะ ยิ่งมีเวลาน้อยอยู่ อืม อย่าไปเสียดายมันเลย มาเก็บเอาดอกที่มันได้นี่ ถ้าฝนตกๆนะทุกคนเอ้ย สีจะเหลืองไปทั้งป่า สวยกว่านี้อีก อันนี้เขาก็สวยนะ แต่สวยคนละอย่างกัน อันนี้อยู่กับมอสเขาก็ดอกก็จะต่างกัน เก็บแห้งๆก็ดีเหมือนกันแหละ สะอาดดี เดี๋ยว หมดฤดูกาล เก็บเห็ดเดี๋ยวพี่ฝนจะไปถ่าย ไร่นาของ ชาวบ้านให้ดูนะคะทุกคน เขากลบหน้าดินเขาพลิกหน้าดิน นะคะ ดีมากเลยสวยๆแหละ อันที่จริงอ่ะมันก็หมดฤดูกาลแล้วแหละเห็ดดำมันก็ยัง มันมัน มันเกิดมาแล้วรอบหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้ก็พอทะลักปุ๊บมันก็แห้งไปทั้งป่าเลยทุกคน ก็เก็บไม่ได้ทีนี้ แล้วก็หวังว่า ฝนมันจะตกมาอีกรอบแล้วเขาก็จะเกิดมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ต้องรอดูแหละ ต้องรู้รอลุ้นกันไปรอดูกันไปว่าจะได้เก็บอีกรอบหนึ่งไหมเห็ดดำ เพราะว่าพี่ฝนไม่ได้ตุนคลิปเห็ดดำอ่ะไม่ได้ตุนไงไม่ได้ไปเก็บ เก็บแต่เห็ดเหลือง เข้าป่าเก็บเห็ดเหลืองทุกวันทุกวัน เห็ดดำก็ได้เก็บบ้างนิดหน่อย ชะล่าใจไง มีออเดอร์ก็ไปเก็บก่อน เดี๋ยวออกเยอะๆจะไปเก็บ กลับบ้านจะเอาไปตาก จะเอาไปฝากแฟนคลับว่างั้น หยุดซะเลย <laughs> ยังไม่ออกอีกเลยเนี่ย ที่อื่นเขามีเยอะอยู่นะ บ้านพี่ฝนก็ตัดป่าไง ก็เลยมันออกก่อนเขาด้วยแหละ ออกก่อนเขา แล้วก็วายก่อนเขา เกิดก่อนแก่ก่อนนั่นแหละ <laughs> ดูดอกนี้สิ ป่าห้าถังก็ยังไม่ได้ไปนะ มาเก็บตรงนี้ก่อน อยู่ใต้มด บานแล้ว โอ้ ดอกก็แตกด้วย โอ้ ดู ไม่แห้งนะทุกคน แต่สีเขาขาวเฉยๆ สีไม่แจ๊ด ขาเน่าไปแล้ว ได้ดอกเดียว ดู เห็ดนั่นอะ ขาวๆอะ ก็จะมีตุมๆบ้างแหละ ตุมๆก็มี สวยอยู่ ไม่แห้งหรอก เต็มถังแล้วทุกคน เดี๋ยวอันก็ไม่ค่อยเต็มดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหยุดตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าตรงนี้แถบตรงนี้เราเก็บแล้ว เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกแถบหนึ่ง เราจะเอาถังเปล่าไปนะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวจะทำคลิปสองนะคะทุกคน ตามมาคลิปสองนะคะ